เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ปิดท้ายด้วยเรื่องอะไร
ปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยเรื่องของผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นอีกละคนไหน
วันนี้กับผู้ชายคนนั้น
มีหลายคนคนไหน
ผู้ชายคนเดิม
คนเดิม
สุดยอดกกต.
อ๋ออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
สมชัยศรีสุทธิยากรผมยกให้เป็นสุดยอดกกต.
ทำอะไรอีกล่ะ
หลังจากเงิบ
<laughs>
แตก
มันก่อนใช่ไหม
แหก หมอไม่รับเย็บ
หีบบัตรเลือกตั้ง
เรื่องโชว์ความแข็งแรง หีบบัตรประชามติรูปแบบใหม่ด้วยการโยน
โยน
ปรากฏว่ามันแตกและมันก็แหกต่อหน้าธารกำนันในบัตรดลก็เกิดอาการแก้ขวยในรูปแบบต่างๆนานาประมาณนั้น แต่ว่าสุดยอดของกกต.คนนี้ล่าสุด แม่สุดยอดจริงๆคือเมื่อวันที่2เนี่ย
เมื่อวาน เนี้ย
เมื่อวันที่2ไม่ใช่สิ ไม่ใช่
อ๋อเมื่อวันที่ 2 วันที่ 2วันก่อน
วันที่2 วันที่2 วันที่ดีกว่าวันที่2สิงหาเนี่ย มีงานแต่งงานลูกสาวของ
หนึ่งในกกต.
ดร.
ดร.
ประวิตรรัตนเพียร1ใน5เสือกกต.ที่แกรนด์ไฮแอทเอราวัณ
ประวิตร ใช่ค่ะ แกรนด์ไฮแอท
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ไปเจอใครฮะ
งานแต่งลูกสาวกกต.เนี่ยอาจารย์สมชัยก็ต้องไปสิปรากฏว่าในงานนี้อาจารย์สมชัยก็ไปปะกับอดีตนายกชวนหลีกภัย
ก็ปรากฏว่าอาจารย์สมชัยก็เอารูปที่ถ่ายขณะยืนสนทนากับนายกชวนมาโพสต์ใน Facebook ของตัวเอง
แล้วก็มีเขียนคำแบบแซวตัวเองปะ
มีข้อความอ่ะนะมีข้อความนำก่อนถึงรูปโดยลำดับข้อความนำก่อนถึงรูป
อ่ะ บน Facebook นะคะหลังจากโพสต์รูปก็มีข้อความบอกว่าคงไม่โดนร้องนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จผ่านสื่อนะพบท่านอดีตนายกในงานเลี้ยงมีโอกาสทักทายกันเล็กน้อย
ใต้ข้อความเป็นภาพสองภาพ
ค่ะ
เป็นภาพขณะยืนสนทนากับคุณชวน ภาพที่หนึ่ง มีบรรยายประกอบภาพว่า
ผมทุ่มเบาๆเองครับท่านนายกชวน
ภาพที่สองมีข้อความประกอบภาพว่า
เวลาทุ่มต้องมีทำไม่งั้นเงิบ
ต้องมีท่าต้องมีท่า
ต้องมีท่าไม่งั้นเงิบ
แปลว่าอะไร มุก
หมายถึงอันนี้นายกชวนตอบกลับไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ อ๋อใช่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 คืองี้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 
นายกชวนตอบกลับไง
ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง
เป็นแคปชั่น
ผมทุ่มเบาๆเองครับท่านนายกชวนหมายถึงอาจารย์สมชัย
อาจารย์สมชัยบอกกล่าวกับท่านนายกชวน
พูด บอกกับนายกชวนภาพที่สองนายกชวนตอบว่า
นายกชวนตอบกลับว่าเวลาทุ่มต้องมีท่าไม่งั้นเงิบ
ทั้งหมดนี้ อาจารย์สมชัยน่าจะทำเองนะประดิษฐ์เองนะผลิตเองนะ
ช่างคิดจริงๆอ่ะ
create เองนะ คนอะไร
สมเป็นผู้ชายคนนั้นสุดยอดผู้ชายคนนั้นจริงๆของคุณดนัยเนี่ย
ไม่แค่นั้นนะผู้ชายคนนั้น รบทั่วราชอาณาจักรเมื่อวานก็เปิดแนวรบกับคอลัมนิสต์ ที่ชื่อว่าหมัดเหล็ก
ของไทยรัฐ อีกแล้ว ไปดูก่อนไหม
ไปดูบทความของหมัดเหล็กไทยรัฐสักนิดไหมครับเขียนไว้อย่างไรทำให้ ผู้ชายคนนั้นลุกขึ้นมาสวนหมัดกับหมัดเหล็กนะครับ
ต้องตอบโต้ ข้อความที่มีการแคปมานะคะเขาบอกว่าเสียดายว่าการเปิดเวทีให้มีส่วนร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญเที่ยวนี้มีน้อยไปและช้าไป มีระเบียบหยุมหยิมไปนิดไม่เช่นนั้นบรรยากาศความเป็นประชาธิปไตยคงเบิกบานกว่านี้ รวมทั้งการทำหน้าที่ของกกต.ก็ไม่ค่อยจะถูกฝาถูกตัวมัวแต่ไปคุมเข้มหาช่องจับผิดเลยปิดกั้นการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับรู้ถึงเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญไปฉิบ
อันที่จริงทั้งกกต.สนช.สปท.และกรท.ควรจะมีสปิริตในความรับผิดชอบอะไรบ้างหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ประสบความสำเร็จ เพราะท่านเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาทำงานฟรีๆแต่มีทั้งเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงสิทธิพิเศษมากมายอยู่ๆจะมาสะบัดก้นไปหน้าตาเฉยดูกระไรอยู่
ไม่เช่นนั้น ก็จะมีพวกฉวยโอกาสที่เป็นสุญญากาศของประชาธิปไตยสวมรอยใช้สิทธิ์ในนามตัวแทนประชาชนอ้างสิทธิกันพร่ำเพรื่อลากตั้งกันเข้ามาสมใจนึกแล้วก็ไปทิ้งให้ประชาชนตาดำๆต้องรับกรรมไปตามระเบียบไม่เห็นประชาชนอยู่ในสายตาลงท้าย
ลงชื่อ
หมัดเหล็ก หมัดเหล็ก @hotmail.com ด้วยนะ
ในบัตรดลอาจารย์สมชัยผู้ชายคนนั้นทันทีเลย
ก็แคปมา
หมัดเหล็กไทยรัฐอย่าเมาหมัด ประชามติรัฐธรรมนูญไม่ผ่านกกต.เกี่ยวอะไรด้วย กกต.เป็นผู้จัดประชามติรับหรือไม่รับเป็นผลของประชามติหากบอกรัฐธรรมนูญไม่ผ่านกกต.ต้องแสดงความรับผิดชอบ มีปากกาหามีปัญญาไม่นั่นแน่
โอ้โห
ไอ้
ตอบโต้หมัดเหล็กไทยรัฐเลยนะคะอาจารย์สมชัย
ยะเอาเลยเอาเลยเอา ไม่ว่ากัน
เป็นเรื่องของอาจารย์สมชัยกับไทยรัฐไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
เอาที่พี่พอใจก็แล้วกัน
อ่ะวันนี้
ลากันไปก่อนครับ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ